สวัสดีค่ะผู้ปกครองทุกท่านและเด็กๆนักเรียนห้องส้มโอทุกๆคนนะคะ วันนี้เป็นวันที่4แล้วนะคะที่ได้เจอกันนะคะวันแรกเราเจอกันในเรื่อง การล้างมือใช่ไหมคะเด็กๆค่ะคุณครูยังจำได้นะคะวันที่2เรื่องการแต่งกายของบุคคลในอาชีพต่างๆใช่ไหมคะ วันที่3ล่ะใครจำได้บ้าง เป็นนิทานกุ๊กไก่ปวดท้องนะคะวันนี้เป็นวันที่4แล้วนะคะเด็กๆตรงกับวันพฤหัสบดีที่14เดือนมกราคมพ.ศ. 2564นะคะวันนี้ครูรสก็จะมาในหน่วยการเรียนรู้ในเรื่องของบุคคลและ อาชีพต่างๆในสังคมนะคะ วันนี้ครูรสมีหน้าที่ของอาชีพต่างๆให้เด็กๆได้เรียนรู้ด้วยนะคะจากการที่เด็กๆได้เรียนรู้ชุดการแต่งกายไปแล้วนะคะเมื่อวันก่อนนะคะอาชีพแรกคุณครูนะคะเด็กๆคงจะทราบดีนะคุณครูจะอยู่ที่โรงเรียนใช่ไหมคะคุณครูมีหน้าที่อบรมสั่งสอนเด็กๆให้เด็กๆเป็นคนดีของสังคมหน้าที่ของเด็กๆสำคัญตรงนี้แหละเป็นเด็กดีนะคะตั้งใจเรียนนะคะคุณพ่อคุณแม่จะได้ชื่นใจใช่ไหมคะ ส่วนบุคคลที่สองก็คือคุณหมอ ช่วงนี้คุณหมอนะคะต้องทำงานหนักหน่อยนะคะเพราะว่ามีโรคระบาดใช่ไหมคะ คุณหมอจะเป็นหน้าที่ ตรวจไข้แล้วก็วัดไข้ของผู้ป่วยพร้อมกับจ่ายยา พร้อมกับให้คำแนะนำคนไข้ทุกๆครั้งเลยนะคะที่มีคนไข้มาให้การรักษาคุณหมอและคุณพยาบาลเนี่ยจะทำหน้าที่ดูแลไข้นะคะบุคคลที่3ใครเอ่ย ใครคะคุณตำรวจนะคะตำรวจมีหน้าที่ จับผู้ร้าย ใช่แล้วนะคะเมื่อมีเหตุการณ์วุ่นวายคุณหมอก็จะทำหน้าที่ไปช่วยเหลือแล้วก็ให้คำแนะนำให้ทุกคนปฏิบัติตนเป็นคนดีด้วยนะคะและยังช่วยเหลือประชาชนที่เดือดร้อนด้วยนะคะคุณตำรวจนี้ก็จะให้การช่วยเหลือด้วยนะคะต่อไปบุคคลที่4นะคะเป็นทหารทหารนี้จะมี3เหล่าทัพนะคะเด็กๆนะ ทหารนี้จะมี3เหล่าทัพคือทหารบกทหารเรือทหารอากาศนะคะเด็กๆคงทราบดีนะคะหน้าที่ของทหารก็คือปกป้องประเทศชาตินะคะและยัง มีหน้าที่ที่คอยช่วยเหลือประชาชนในเวลาที่มีภาวะเหตุการณ์น้ำท่วมหรือภาวะภัยแล้งต่างๆนะคะคุณทหารนี้ก็จะให้ช่วยประชาชนช่วยประเทศชาติได้ด้วยเหมือนกันนะคะทีนี้คุณครู อยากทราบจังเลยว่าเด็กๆแต่ละคน เมื่อโตขึ้นอาชีพที่สำคัญของเด็กๆในเมื่อเด็กได้เรียนรู้เป็นเด็กดีเป็นคนดีของสังคมแล้วโตขึ้นอยากเป็นอะไรบ้างคะเด็กๆอย่าลืมนะคะช่วยบอกครูรถด้วยนะคะอาจจะส่งคลิปวิดีโอสั้นๆเล่าให้คุณครูฟังทาง ไทยก็ได้นะคะเด็กๆที่ห้องส้มโอน่ารักทุกคนอยู่แล้วนะคะช่วยดูแลตนเองเกี่ยวกับสุขภาพร่างกายด้วยนะคะในช่วงนี้นะคะคุณครูก็ฝากไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ